นายอำนวยกลิ่นอยู่ นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทย เป็นประธานปิดแคมป์ฟุตบอลเยาวชนคนตาบอด ในโครงการเตรียมทีมและส่งเสริมศักยภาพผู้พิการทางสายตาและทักษะฟุตบอล ระหว่างวันที่ 30 กันยายน ถึง 13 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่สนามเอ็มพันสปอร์ต จังหวัดนนทบุรี ซึ่งภายในแคมป์ ดร.ยศพล สุกุมลนันท์ อุปนายกสมาคมและผู้จัดการทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทย นายอัครเดช อินตาอิน ผู้ตัดสินฟุตบอลคนตาบอด และคณะผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลคนตาบอดทีมชาติไทย ได้เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎกติกาเบื้องต้นของฟุตบอลคนตาบอด และมีการฝึกซ้อมฟุตบอลคนตาบอดของเยาวชนในโครงการ ซึ่งมีนักกีฬาหน้าใหม่กว่า 20 คน จากหลายจังหวัดอาทิ ชลบุรี แพร่ สงขลา และกรุงเทพ เข้าร่วมแคมป์ฝึกสอน ซึ่งการอบรมเป็นไปอย่างอบอุ่นตลอด 2 สัปดาห์ นายอำนวยกลิ่นอยู่ นายกสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า โครงการนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนดาวรุ่งเข้ามาฝึกซ้อมในแคมป์เก็บตัว เพื่อให้ทักษะความรู้ความสามารถ ต่อยอดในการก้าวขึ้นสู่ทีมชาติไทย นอกจากนี้จะผลักดันการแข่งขันฟุตบอลคนตาบอดหญิงต่อไปด้วย
เราจะทำให้มีดาวรุ่งหน้าใหม่ขึ้นมา เพื่อทดแทนคนเก่า แล้วเราก็ควรจะเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้ ก็อยากจะให้เขาใช้โอกาสของเขาให้เต็มที่ ทุกวันนี้เขาบอกว่าสิทธิเท่าเทียมกันทั้งชายและหญิง ฉะนั้นเราก็อยากทำให้นักกีฬาหญิงของเราที่เล่นฟุตบอล อยากจะให้โอกาสเขาเช่นเดียวกับนักกีฬาตาบอดผู้ชาย ขอให้ผู้หญิงของเราได้มีโอกาสเล่นเช่นเดียวกับนักกีฬาผู้ชายครับ